สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่สวนลุมพินีนะคะ ที่นี่เป็นสวนสาธารณะนะคะ ที่หลายๆคนมักจะมาออกกำลังกายกัน แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาออกกำลังกายนะคะ เราจะไปนับน้องแมวกัน ไปกันเลย นี่เราก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ ยังไม่เจอเลยสักตัวหนึ่ง ไปไหนกันหมด ไปไหนกันหมด เจ้าแมว นี่เจอแล้ว อันนี้คือตัวที่หนึ่ง น้องเหมียวคือตัวที่หนึ่ง แมว อุ้ย อุ้ยเล่นกล้อง อ่ะ ยืด ยืด หนูไปนอนก็ได้นะ อุ้ย เดี๋ยวเราเดินไปกันต่อนะคะ หาเป้าหมายของเรา โอ้ เขาปั่นเรือเป็ดกัน อยากปั่นอ่ะ นี่เขาก็มาออกกำลังกายกันนะคะ ส่วนเรา หาแมว เราเคยมาออกกำลังกายแล้วแบบว่าพอวิ่งไปวิ่งมาเจอแต่แมว เจอแต่แมว วันนี้เราเลยจะมาล่ามัน อันนี้เรือเป็ด เรือเป็ด มีเรือเป็ดให้ฟัง
อ้าวเขาบอกฟรีอะเธอ เออ
เราเจออีกตัวหนึ่ง ตัวที่สอง เหมียว เหมียวมีไฟด้วยอ่ะ ดูสิ เหมียว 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 เหมียวมีไฟ หนูไปทำอะไรตรงนู้นล่ะ หนู เอาปี อัน <laughs> เป็นท่าโยคะนะคะ ที่นี่ เหมียว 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 เฮ้ย มีไฟว่ะ อาคาร อุ้ย ไฟเสน่ห์ เห็นไหม เห็นไฟไหม เฮ้ย นี่ต่อไปตัวที่สามและตัวที่สี่ เอ้า เขาให้อาหารมันเหรอ ต้องกินอาหารอยู่อ่ะ งั้นเราไม่รบกวนน้องดีกว่า อันนี้ตัวที่สามกับตัวที่สี่ อร่อย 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 อร่อยเลย มีแถมไอตัวนี้ด้วย เขาแถมไอตัวนี้มา แต่ว่า เจ้าแมวก็อยู่นี่ เมียว โอ้ยมันจะกัดไหมอ่ะ
อาหารเย็น
มันจะกัดกันไหมอ่ะ
ไม่กัดนะน่าจะกินเลยอ่ะ
หนูเห็นเขาไหมน่ะ เจออีกตัวหนึ่งแล้วนะคะ นี่ตัวที่เท่าไหร่แล้วนะลืม ตัวที่5หรือเปล่า5หรือ6น้องเหมียว น้องเหมียวไม่สนใจเลย เมียว เมียว เมียวเมียวเมียว ข้าอยู่นี่ เหมียว
ออกมาทางนี้หน่อย
นี่อยู่กับน้องมานานแล้วน้องไม่ขยับจริงๆ <laughs>
โอ้ยแล้ว
โอ้ย รำคาญไม่ใช่อะไรหรอกใช่ไหม
หูแหว่งนี่คือทำหมันแล้วเหรอ
ไม่โดนตัวอื่น <laughs> โดนตัวอื่นกัด ไหน
นั่นเดินตามเลย
เอาตัวนี้ก่อนได้ไหมดูมันนอนสิ อาบแดด น้องอาบแดด
มันเป็นที่โศกหรือเปล่า
ข้าจะนอนอย่าเพิ่งมายุ่งได้ไหม ดูฟันมันสิมันพร้อมจะกัดเราแล้วนะ
นู่นเออนู่น
นี่สวนสาธารณะ ไหนอะ โอ้อยู่นู่นไอตัวดำ ไปบูลลี่แมวจะผิดไหม ตัวที่8ใช่ไหมตัวที่8น้องเก่า เฮ้ย ท่านั่งเธอมันเท่มาก ท่านั่งเธอมันเท่มากมาเดินมาสิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อัด TikTok
มา
มันมี
ไปเดินไป
พอแกถ่ายวิดีโอเสร็จมันจะมีรูปไม้ให้อัดเลย ต้อง
นี่เราก็เดินมาเรื่อยๆแล้วนะคะ ได้แมวไป8ตัว เดินหาน้องเรื่อยๆ สมาชิกเรา3คนอุ้ย อยู่นู่น
ต้นไม้ใหญ่อะ
เฮ้ย อันนี้เหรอ
ไม่ใช่
ทำไมมันแห้งอะมันตายยังอะ ทำไมมันนิ่งอะนะ
<laughs> มันอาบแดดนี่ไง
เฮ้ยตัวนี้น่ารักว่ะ แต่แมวที่นี่มันผอมๆทั้งนั้นเลยเนาะ ตัวนี้มันผอมจัง อันนี้ตัวที่9ลายนางสวยอ้าวช
เอา ขี่โชว์เลย
ี อะเท่นะเนี่ย เขาจะดังแล้วเขาก็ฉี่โชว์เลยนะ อะดมดมดมสักหน่อย อะกบกบนี่ ฉันจะกบ เธอก็มาถ่าย เจออีกแล้ว ตัวที่10เขาเป็นตัวที่10เมียว น้องเหมียว
เออ
แต่ว่ามันผอมเนาะ
มันผอมอะไรพ้องมันเบลเลอร์เนี่ย
อ้าวเหรอ ไหน เฮ้ย ไอตัวนู้น พอจะเห็นไหม มันลายนะนั่นน่ะ แต่เราก็ไม่กลัวอยู่แล้วเนาะไอตัวนี้
ไปหน่อย นี
เฮ้ยนี่ไอ้โชว์
่ นี่ โชว์เว้ย
ฉันชอบลีลามันเหลือเกิน อ้าว นางเจอศัตรูนางแล้ว
เปิดเล็บหน่อยเว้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 ย
โอ๊ย
เว้ย
เอ้ย ตัวนี้อยู่นี่ นี่ตัวที่11น้องเหมียว ไอ้ตัวนี้สีสวย สีน้ำตาลเข้ม
พันโคราชหรือเปล่า
พันอะไรนะ
เออสุภลักษณ์
อะไรสุภลักษณ์
สีทองแดงไงแมวไทย
ตัวนี้เหรอ มันน่ารักเนาะ
เออใช่มันต้อง ล้วนทองแดงล้วนใช่ไหม
ตัวนี้มีขาวปน
แมว
ตัวแมวเท่าๆกันหมดเลยอะ ไซส์เนี้ยอยู่เนี่ยแมวไซส์นี้เนาะ
เออ เออ
ไม่ได้อ้วนมาก
ว่าไป
เราเดินมาเรื่อยๆก็เจออีกแล้ว ไอตัวนี้ลายสวยนะ อุ้ยตานะดูสิ มันมอมแมมหรือว่ามันเป็นที่สีขน
มันก็ไม่ได้ชนกระเป๋าชนใส่เจ้าของเลยว่ามันยังนะ
โอ้ยมันเท่นะ หนูไม่ได้มอมแมมใช่ไหม ทำไมหนูดูมอมแมมอ่ะ ตัวมันดูมอมแมมไหม
ไม่มันเป็นลายสีมัน
ลายมันสีนี้เหรอ เอ้ยมันเท่นะ
เออ
ถ่ายรูปหน่อยสิ
ถ่ายรูปตัวนี้นะ
ใช่ อันนี้ตัวที่12
ไม่เห็น
บรรดาแฟนๆ เฮ้ย อันนี้มันสวย เฮ้ย แต่สวย มันดูสะอาดเนาะ ตัวที่13มันงงนะว่าพวกเธอเป็นอะไรกัน ทำไมต้องมาถ่ายเรา เพราะว่าเราสวยใช่ไหมล่ะ ดูตาน้องสิ สีสวย เงา อ้าวง่วง ค่ะขอไปนอนก่อนนะครับ
สีมันสวยจริงเนาะมันดูแบบสว่างสว่างอ่ะ
ใช่ใช่ อ๋อ ตัวผอม เราเดินไปเรื่อยๆ ตามล่าหาตัวที่15อยู่ไหนนะ ฉันเจอแล้ว เจอแล้ว เขาอยู่นี่ เขานั่งบน เก้าอี้หินอ่อนเลย ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมจ๊ะ อุ๊ย ตัวนี้เท่นะเนี่ย เธอลายมันเท่เนาะ ดู ตรงปากนางสิ ตัวที่15ของเรา VIP มาก
เนี่ย สวัสดีครับคุณชื่ออะไรครับ สวัสดีครับอ้าวคุณชื่อมอล
เมาเหรอ
ชื่อมอล
เมา
มอล มอล ว้าว ผมขออนุญาตถ่ายรูปคุณหน่อยนะครับ ไม่ติด
ได้ บอกได้
PDPA ใช่ไหม
ได้ จบแล้วนะคะ เดินไปครึ่งรอบได้น้อง นับน้องเหมียวได้15ตัว วันนี้เราว่าจะพอกันแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย เราถ่ายคลิปตัดจบไปแล้วนะคะ แต่ว่าเจออีกตัวหนึ่ง